Volvo XC เก้าสิบ สองพันยี่สิบหก คือ SUV หรูที่ถูกพัฒนาให้โดดเด่นยิ่งกว่าเดิม ทั้งด้านดีไซน์เทคโนโลยีความปลอดภัยและสมรรถนะที่เป็นเอกลักษณ์ของแบรนด์สวีเดน ซึ่งรถรุ่นนี้ยังคงรักษาความเป็นผู้นำในตลาดรถครอบครัวระดับพรีเมียม พร้อมอัปเกรดดีไซน์ใหม่ที่ทันสมัย ล้ำหรูและเน้นแนวคิดยั่งยืนตามสไตล์ Volvo อย่างเต็มรูปแบบ เริ่มจากงานออกแบบภายนอก XC เก้าสิบ สองพันยี่สิบหก ถูกปรับให้โฉบเฉี่ยวยิ่งขึ้นไฟหน้าแบบ Thor's Hammer เวอร์ชันใหม่คมชัดและสว่างกว่าเดิม กระจังหน้าแบบปิดแนวใหม่ที่ช่วยลดแรงต้านลม พร้อมเส้นสายตัวถังที่เน้นความสะอาดตาแบบสแกนดิเนเวียนโมเดิร์นที่ดูเรียบง่าย แต่หรูหราการใช้ชุดไฟท้ายดีไซน์ตั้งแบบซิกเนเจอร์ตั้งแต่รุ่นแรก ยังคงถูกพัฒนาให้ทันสมัยขึ้นพร้อมไฟเลดเต็มระบบช่วยให้ตัวรถโดดเด่นในเวลากลางคืนล้ำลึกกว่าที่เคย มิติตัวรถยังคงขนาดใหญ่โปร่งโล่ง เหมาะสำหรับครอบครัวขนาดใหญ่รองรับได้ เจ็ด ที่นั่งอย่างสบายโดยเฉพาะแถว สอง และแถว สาม ที่ออกแบบใหม่ให้ความยืดหยุ่นมากขึ้น ประตูท้ายไฟฟ้าแบบแฮนด์ฟรีเปิดปิดด้วยเท้าสะดวกสำหรับผู้ใช้งานในชีวิตประจำวันมากยิ่งขึ้น เข้าสู่ภายในห้องโดยสาร XC เก้าสิบ สองพันยี่สิบหก มาในแนวคิด Luxury Scandinavian Living Room ใช้วัสดุระดับพรีเมียมที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม ไม่ว่าจะเป็นหนังแบบรีไซเคิลหนังสังเคราะห์คุณภาพสูงไม้แท้เกรดพรีเมียม และอลูมิเนียมขัดด้านแบบมินิมอล จอสัมผัสกลางขนาดใหญ่พร้อมระบบ Google Built-in ให้การใช้งานลื่นไหลรองรับการสั่งงานด้วยเสียงแบบใหม่ที่ใช้งานง่ายกว่าเดิม รวมถึง Digital Driver Display ที่ให้ข้อมูลละเอียดคมชัดพร้อม Head Up Display ที่ช่วยให้ผู้ขับไม่ต้องละสายตาจากถนน เบาะนั่งเป็นอีกหนึ่งจุดเด่นของ Volvo XC เก้าสิบ ใหม่ด้วยการออกแบบตามหลักสรีรศาสตร์ของมนุษย์ มีระบบนวดปรับไฟฟ้าครบชุด และระบบทำความร้อนทำความเย็นช่วยรองรับการเดินทางไกลได้อย่างผ่อนคลาย พื้นที่โดยรวมกว้างขวางโปร่งสบายและยังมีระบบฟอกอากาศ Clean Zone ที่สามารถกรองฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ได้ช่วยให้ภายในรถมีอากาศสะอาดเสมอ ด้านสมรรถนะ Volvo XC เก้าสิบ สองพันยี่สิบหก จะมีให้เลือกทั้งแบบ Plug-in Hybrid และรุ่น Mild Hybrid เครื่องยนต์ ที แปด Plug-in Hybrid รุ่นใหม่ให้กำลังแรงขึ้นกว่าเดิมอัตราเร่งดีขึ้น และวิ่งด้วยไฟฟ้าล้วนได้ไกลขึ้น ทำให้การใช้งานประหยัดพลังงานมากขึ้น เหมาะกับการขับขี่ในเมืองระบบขับเคลื่อน All Wheel Drive ช่วยเพิ่มการยึดเกาะถนนในทุกสภาพอากาศ ทำให้มั่นใจได้ในทุกการเดินทางทั้งในเมืองและต่างจังหวัด จุดเด่นที่สุดของ Volvo ยังคงเป็นระบบความปลอดภัย XC เก้าสิบ 2026 มาพร้อมแพ็กเกจความปลอดภัยเชิงป้องกันและเชิงรุกแบบจัดเต็ม ไม่ว่าจะเป็นระบบ Pilot Assist รุ่นใหม่ระบบป้องกันการชนรอบทิศทางกล้อง สามร้อยหกสิบ องศา ระบบช่วยจอดระบบตรวจจับคนเดินถนนสัตว์ใหญ่ และจักรยานรวมถึงระบบป้องกันรถตกถนน Road Run Off Protection ที่เป็นเทคโนโลยีเฉพาะของ Volvo นอกจากนี้ยังมีระบบเซ็นเซอร์ใหม่แบบเรดาร์และลิดาร์ที่ช่วยทำให้ตัวรถประเมินสถานการณ์ล่วงหน้าได้แม่นยำขึ้น โดยรวม Volvo XC เก้าสิบ 2026 คือรถ SUV ระดับพรีเมียมที่โฟกัสทั้งความปลอดภัย ความหรูหราเทคโนโลยีและความสบายของผู้โดยสารเป็นรถที่เหมาะกับครอบครัวยุคใหม่ที่ต้องการความครบเครื่อง ความน่าเชื่อถือและภาพลักษณ์ที่โดดเด่นแบบยุโรปเหนือ หากคุณกำลังมองหา SUV ขนาดใหญ่ที่ตอบโจทย์ทั้งพื้นที่ใช้งานและฟังก์ชันชั้นนำ XC เก้าสิบ 2026 คือหนึ่งในตัวเลือกที่น่าสนใจที่สุดในตลาดตอนนี้อย่างไม่ต้องสงสัย